นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่สามเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกตรงกับวันจันทร์ขึ้นสิบสามค่ำเดือนห้าปีขานวันนี้ไม่เหมาะแก่การมงคลนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีโทนดำสีม่วงแก่สีเปลือกมังคุดสีอับโชคของวันนี้คือสีแดงสีเลือดหมูสีเลือดนก ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศหรดีหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือเครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือนิลพลอยสีดำหินสีดำเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือสระทุกตัวและออ่าง เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาตอปตักถอฐานนบโดทอบุตเท่าและนอนเนน เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารดอทงและนอนหนูเลขมงคลวันนี้เลขสี่เลขเจ็ดและเลขหก Mindset วันนี้ท่านพุทธทาสสอนไว้ว่า หมาเห่าอย่าเห่าตอบเพราะเหตุว่าจะทำให้มีหมาเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ